สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการค้นหาไฟล์งานนะครับ ในกลุ่ม VIP นะครับ อันดับแรกเนี่ยให้คุณครูเข้ามา Facebook ของตัวเองนะครับ แล้วก็ทำการค้นหากลุ่มนะครับ ถ้าเป็นสมาชิกอยู่แล้วเนี่ยจะค้นหาเจอนะครับ ไปที่ช่องด้านบนนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า VIP นะครับ ห้องสื่อครูคอมนะครับ จากนั้นกดปุ่ม Enter นะครับ มีคำว่า VIP ด้วยนะครับ ถ้าเป็นคำว่าห้องสื่อครูคอมเฉยๆเนี่ยจะเป็นเพจนะครับ แต่ถ้าเป็นกลุ่ม VIP เนี่ยจะมีคำว่า VIP ข้างหน้านะครับ จากนั้นเราก็กดเข้าไปครับ ก็จะทำการเข้ามาในในกลุ่มแล้วนะครับ กลุ่ม VIP ทีนี้ในการค้นหาเนี่ยนะครับ เราจะทำการค้นหาเป็นอัลบั้มโดยการมาที่คำว่าสื่อนะครับ สื่อตรงนี้ครับนะครับ จากนั้นเราจะเจอเครื่องมือ สาม อันนะครับ แท็บอยู่รูปภาพ วิดีโอ แล้วก็อัลบั้มนะครับ ให้เลือกที่อัลบั้มนะครับนะครับ ในตอนนี้จะมีอัลบั้มอยู่ สอง ประเภทนะครับ ประเภทที่ หนึ่ง คือเป็นอัลบั้มเกี่ยวกับไวนิลนะครับ ไวนิลเนี่ยจะแก้ไขด้วย Photoshop เท่านั้นนะครับ และอัลบั้มปกต่างๆนะครับ ซึ่งปกต่างๆเนี่ยนะครับ ผมจะแยกเป็นอัลบั้มละ หนึ่งร้อย ภาพนะครับ หรือ หนึ่งร้อย ปกนั่นเองนะครับ ก็อัลบั้มแรกเนี่ยจะเป็นอัลบั้มหนึ่งถึงหนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีอยู่ หนึ่งร้อย พอดีนะครับ ถ้าเกิดว่าอนาคตมีนะครับ เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยก็จะเป็นอัลบั้มที่ หนึ่งร้อยหนึ่งถึงสองร้อย นะครับ เพื่อไม่ให้เวลาลูกค้าหาผลงานเนี่ยนะครับ หาปกเนี่ยจะได้ไม่ต้องใช้เวลานานนะครับ เราก็ทำการคลิกนะครับมาที่อัลบั้มแรกนะครับหนึ่งถึงหนึ่งร้อย จากนั้นเนี่ยนะครับจะเจอคำแนะนำก่อนนะครับคำแนะนำเนี่ยของผมเขียนไว้ว่า ปกแต่ละปกเนี่ยจะมีจะมีลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ อยู่ในแต่ละปก ซึ่งคุณครูแต่ละท่านเนี่ยนะครับ สามารถคลิกดูรูปภาพ และคลิกลิงก์ดาวน์โหลดในแต่ละรูปได้นะครับ ถามว่าทำอย่างไร สมมุติว่า ผมนะครับ อยากได้ปกเลื่อนมานะครับ อยากได้ปกนี้นะครับ ปกวอสิบเจ็ด ก็ทำการคลิกเลยนะครับ และจะมีลิงก์ดาวน์โหลดเห็นไหมครับ อยู่ด้านขวามือนะครับ ถ้าเป็น พี พี ที นะครับ ก็คือปกที่แก้ไขด้วย PowerPoint นะครับ แต่ถ้าเป็น พี เอส ดี นะครับ ปกนี้จะสามารถแก้ไขได้ด้วย Photoshop ด้วยนะครับ ถ้าเกิดอยากได้ปกที่เป็น พี พี ที ก็คลิกที่ลิงก์ พี พี ที ครับ ระบบก็จะทำการ redirect มายังลิงก์ดาวน์โหลดนะครับของ Google Drive นะครับทำการคลิกดาวน์โหลดโดยการคลิกขวานะครับ คลิกขวาซึ่งไฟล์ที่แก้ไขได้เนี่ยจะเป็นไฟล์ที่เป็นสีส้มคือตัว P หรือคือ .pptx นะครับ .pptx คือนามสกุลของไฟล์ แต่ถ้าเป็น .jpg นะครับ ไฟล์นี้จะเป็นไฟล์รูปภาพนะครับ เป็นตัวอย่าง ถ้าเกิดคุณครูเผลอดับเบิลคลิกเข้ามาดูนะครับ จะเป็นแค่รูปภาพแก้ไขไม่ได้นะครับ ให้กดเครื่องมือย้อนกลับนะครับ จากนั้นให้เรามาดาวน์โหลดไฟล์ที่แก้ไขได้นะครับ คือไฟล์ PowerPoint นามสกุลจะเป็น พี พี ที เอ็กซ์ ก็คลิกขวานะครับ แล้วเลือกดาวน์โหลด ให้ทำการคลิกขวาที่ไฟล์ที่จะดาวน์โหลดนะครับ คลิกขวาเลือกดาวน์โหลด ระบบก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เลือกพื้นที่ในการจัดเก็บ สมมติในที่นี้ผมขอเลือกเอาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปก็ทำการบันทึกนะครับ ก็เสร็จสิ้น ก็ให้คุณครูนะครับ เปิดไฟล์ที่เราดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ ระบบก็จะทำการเปิดด้วยโปรแกรม PowerPoint นะครับ ถ้าด้านบนเนี่ยนะครับ ขึ้นว่าเปิดใช้งานการแก้ไขให้กดด้วยนะครับ เพื่อเราจะแก้ไขได้นะครับ ทีนี้ปกเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นปกสำหรับประเมินนะครับ ประเมินวอสิบเจ็ด ก็จะสามารถแก้ไขได้ด้วย PowerPoint นะครับ รูปภาพพวกนี้ก็จะขยับได้นะครับ ซึ่งรายละเอียดขั้นตอนของการแก้ไขเนี่ยจะมีวิดีโอแยกอยู่ต่างหากนะครับ ผมขอไม่อธิบายในในคลิปนี้แล้วกันนะครับ ขออนุญาตปิดนะครับ ทีนี้อย่างปกอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ บางปกเนี่ยอาจจะมีแค่ PowerPoint นะครับ แต่ PowerPoint เนี่ยจะมีทุกปกแน่นอนนะครับ ยกเว้นไฟล์ที่เป็น ไวนิล บอร์ดประเมินเนี่ยจะเป็นสำหรับ Photoshop เท่านั้นนะครับ อย่างปกนี้นะครับ ปกนี้เนี่ยจะเป็น Portfolio นะครับ ซึ่งจะสังเกตว่าจะมีแค่ไฟล์ที่เป็น PowerPoint เท่านั้นนะครับ คุณครูก็คลิกนะครับ ก็จะขึ้นเหมือนกันครับ เป็นปกสำหรับ Portfolio ก็คลิกขวาสีส้มนะครับ เลือกดาวน์โหลดแบบเมื่อสักครู่ได้เลยนะครับ กลับมาที่กลุ่มของเรานะครับ ถ้าคุณครูสนใจปกไหนนะครับ ก็เพียงแค่เลื่อนนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ก็จะเจอปกต่างๆ อันนี้คือเราสามารถพรีวิวหรือว่าดูตัวอย่างก่อนได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องคลิกเข้าไปในลิงก์ Google Drive เหมือนเดิมแล้วนะครับ อันนี้คือสะดวกมากๆนะครับ สามารถดูถ้าชอบก็ค่อยคลิกดูรูปแล้วค่อยกดลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีดาวน์โหลดนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากไปนะครับ อยากกลับไปที่อัลบั้มอื่นๆนะครับ อัลบั้มอื่นๆนะครับ ก็ค้นหาใหม่นะครับ ห้องสื่อครูคอมนะครับ วี ไอ พี ห้องสื่อครูคอม ทีนี้เราก็ไปเหมือนเดิมนะครับ สื่อนะครับ แล้วก็เลือกอัลบั้ม ถ้าจะดูไวนิลนะครับ ก็คลิกที่ไวนิลนะครับ ในไวนิลเนี่ยจะมีตัวบอร์ดประเมินด้วยนะครับ บอร์ดประเมินเนี่ยก็จะแก้ไขด้วย Photoshop เท่านั้นนะครับ ไวนิลอื่นๆด้วยเหมือนกันที่อยู่ในอัลบั้มนี้จะเป็นไฟล์สำหรับ Photoshop ด้วยนะครับ อย่างสนใจบอร์ดตัวนี้นะครับ ก็คลิกดู ซึ่งบอร์ดตัวนี้นะครับ จะนามสกุลเป็น ที ไอ เอฟ นะครับ นามสกุล ที ไอ เอฟ เนี่ยก็คือแก้ไขด้วย Photoshop นะครับ ก็คลิกนะครับ แล้วก็ไปโหลดนามสกุล ที ไอ เอฟ มานะครับ JPEG เนี่ยนะครับ เจ พี จี เนี่ยจะแก้ไขไม่ได้ เอาไว้ดูเป็นตัวอย่าง ก็โหลดตัวนี้นะครับ ที ไอ เอฟ คลิกขวาเลือกดาวน์โหลดนะครับ การดาวน์โหลดเนี่ยนะครับอาจจะใช้เวลาช้าหรือนานทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตของคุณครูแต่ละท่านนะครับ บางคนอินเทอร์เน็ตเร็วก็อาจจะเร็วนะครับ ส่วนการเปิดไฟล์นะครับ ถ้าเกิดมีการอาการค้างนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของความเร็วของคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ โดยเฉพาะไฟล์ที่เป็นไฟล์ไวนิลเนี่ยจะมีขนาดค่อนข้างจะใหญ่นะครับสเปคของการแก้ไขคอมพิวเตอร์ด้วยโปรแกรม Photoshop เนี่ยนะครับ จะต้องมีสเปคที่ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ แรมอาจจะอย่างน้อย แปดถึงสิบหก กิกขึ้นไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปอธิบายเกี่ยวกับขั้นตอนการดาวน์โหลดไฟล์งานในกลุ่ม VIP นะครับ ขอบคุณครับ